กลับมาในช่วงที่ 2 ครับ คุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณชางประยูรครับ และเภสัชกรหญิงวิจิตราตงศิริครับ กับเรื่องราวของเด็กยุคใหม่กับ คอมพิวเตอร์วิชั่นซินโดรมครับ คุณเชอรี่ครับกลับมาคุยกันต่อในเรื่องของ CVS
ค่ะ
ในเรื่องของโรคเนี้ยถือว่าเป็นหนึ่งโรคเลยใช่ไหมครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันคือโรค มันคือโรคเลยใช่ไหมฮะ
<laughs>
หรือมันคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็น อยากจะบอกว่าเป็นกลุ่มอาการดีกว่าค่ะ
อืม
จริงๆก็ป้องกันได้รักษาได้ไหมก็รักษาได้มันก็เข้าข่ายจะเป็นโรคแต่คิดว่ายังเป็นกลุ่มอาการดีกว่านะคะแล้วก็เป็นกลุ่มอาการที่ไม่ติดต่อแต่สามารถเป็นกันได้ถ้าเราแบบเห่อตามแฟชั่น
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็ไม่รู้จักห้ามใจตัวเองนะคะเขาบอกว่าการมองหน้าจอเนี่ยหน้าจอคอมพิวเตอร์สมมติถ้าเราจำเป็นต้องทำงานนะคะ
ครับ ครับ
เขาให้พักสัก15 นาทีหลังจากมองจอติดต่อกัน2ชั่วโมง
อืม ครับ
นะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะหลังจากมองจอไปสัก20ทุกๆ20นาทีเนี่ยให้มองไกลๆด้วยเป็นการแบบฝึกสายตาให้หัดโฟกัสเพราะทุกครั้งที่เรามองจออย่างเงี้ยเราก็จะโฟกัสที่เดิมตลอด
ครับ ครับ ครับ
สายตาก็จะโฟกัสที่เดิมโฟกัสที่เดิมแต่ถ้าเราแบบทุก20นาทีหันมองที่อื่นบ้างสัก15 นาที15วิค่ะโทษค่ะ
ครับ 15 วิ
20นาทีแล้วก็หันมองที่อื่น15 วินะคะสายตาก็จะมีการปรับได้เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยมองที่อื่นเลยเนี่ย
ครับ ครับ
ในอนาคตก็เป็นโรคเกี่ยวกับสายตาอีกเช่นสายตายาวสายตาสั้นได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม ครับ คือดวงตาจะทำงานหนักมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
คุณเชอรี่ครับ นอกจากผลกระทบในเรื่องของสายตาแล้วเนี่ย การที่เขาบอกว่าการใช้เทคโนโลยีที่ผิดวิธีเนี่ย จะมีผลในเรื่องของจิตวิทยาไหมครับ
เราพบว่าคนที่ใช้เทคโนโลยีแบบนี้มากเกินไป
ครับ
จะไม่พูดค่ะเพราะว่าเขาจะพิมพ์เขาจะใช้วิธีการพิมพ์คิดแล้วพิมพ์ออกมาแต่เขาจะไม่เปล่งเสียงเขาจะไม่พูด
จะ อืมๆ อ๋อ คือในเรื่องของการสื่อสารระหว่างบุคคลนี่มีปัญหา
ใช่ค่ะจะพบว่าการใช้คำพูดเนี่ยพูดได้ยากขึ้น
ครับ
อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะการหาศัพท์มาพูดเนี่ยจะเป็นศัพท์ที่คนปกติเขาไม่พูดกันนะคะเช่นเป็นศัพท์ที่เขาเขียนกันน่ะ
ครับ อ๋อศัพท์ที่เขียน
ใช่ค่ะซึ่งบางทีฟังแล้วมันเป็นการภาษาที่เปลี่ยนไปอีกแล้ว
อ๋อยกตัวอย่างเวลาหัวเราะเป็นหุหุ
อ่ะประมาณเนี้ยค่ะ
ขรุขริ ขรุขริ
อ่ะประมาณเนี้ยค่ะ
<chuckles> ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ซึ่งผู้ใหญ่รุ่นอย่าง <chuckles> รุ่นอย่างดิฉันฟังนี่ก็จะงงๆว่ามันอะไรเหรอจะขรุขระหรือขรุขริอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม <laughs> ครับ หรือทำอะไรง่ะ <chuckles> เป็นไง
อันใช่แล้วค่ะ
เอ๊ะ เป็นภาษาแปลกๆนะครับ
เป็นภาษาแปลกๆซึ่งถ้าถามว่าผิดไหมมันก็มีการวิวัฒนาการของภาษาได้นะคะแต่บางทีการสื่อสารเนี่ยมันจะอาจจะทำให้เข้าใจสับสนเข้าใจผิดนะคะและบางครั้งทำให้
ครับ ครับ
คนที่ควรจะสุภาพกลับกลายเป็นบางทีก้าวร้าวขึ้นจากการที่เขาสามารถทำอะไรก็ได้หน้าจอคอมโดยที่ไม่ต้องเห็นสีหน้าคนที่เขาสื่อสารด้วยเพราะฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยพฤติกรรมจะเปลี่ยนไปค่ะ
ครับ อืมๆๆ ครับ ครับ อ๋อนั่นแปลว่าสามารถสื่อสารโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงเขาเรียกว่า
ปฏิกิริยา
ปฏิกิริยาของคนที่เราสื่อสารด้วย
ใช่ค่ะลองสังเกตสิคะคนที่สื่อสารด้วยสื่อคนที่ใช้
อืม
Social Network เนี่ยบางทีจะกล้าพูดอะไรมากกว่าการพูดต่อหน้าและบางทีการใช้เทคโนโลยีพวกนี้ก็เลยทำให้เวลาพูดต่อหน้าก็โพล่งออกไปเลยโดยไม่คำนึงถึงจิตใจนะคะคิดว่าผลเสียมันเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์เรื่องของการแปรเปลี่ยนของวัฒนธรรมความ
ครับ ครับ อืม อืม
อ่อนน้อมมากกว่าค่ะ
ครับก็มีผลสืบเนื่องกันไปหมดเลยคุณเชอรี่ครับผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าที่คุณเชอรี่บอกว่า
มีผลแน่นอนเลยค่ะ
โรค CVS เนี่ยเบื้องต้นที่จะมีปัญหาคือเรื่องของการที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ ท้องหลังคอแขนแบบเนี้ยครับ
ค่ะ
แบบเอ๊ะมันเป็นโรคเกี่ยวกับดวงตาแต่มันไปเกี่ยวอะไรกับท้องหลังคอแขนอะไรแบบเนี้ยครับ
เกี่ยว <laughs> ค่ะก็ท่านั่งไงคะเวลาที่เราใช้สื่อต่างๆลองคิดดูว่าเรานั่งแบบไหนนะคะแล้วก็การนั่งแบบนั้นน่ะนานๆติดต่อกัน2 ชั่วโมง3ชั่วโมงบางคน5ชั่วโมงเนี่ยก็ทำให้กล้ามเนื้อต่างๆมันผิดรูปแบบไปเขาบอกว่าท่านั่งที่ดีสมมติถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อ๋อ
PC นะคะสมมติเป็น PC ก่อนเนี่ย
ครับ แบบตั้งโต๊ะ
แบบตั้งโต๊ะนะคะต้องนั่งให้เท้าติดพื้นได้
เท้าติดพื้น
เท้าติดพื้นในท่าที่สบายที่สุดนะคะบางคนเท้าเกินก็ต้องเหยียดออกไปเยอะๆบางคนเท้าไม่ถึงก็ห้อยแล้วก็จะเกิดอาการเกร็งที่เอวนะคะ
ครับ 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 อา
ข้างหลังเนี่ยควรจะเป็นมีพนักพิงหรือมีเบาะนิ่มนุ่มๆนะคะเพราะว่าหลังก็จะได้ตรงไม่งั้นกระดูกสันหลังก็งอ
ครับ ครับ ครับ
พอกระดูกสันหลังงอเนี่ยก็เกิดโรคตามมาอีกเช่นกระดูกทับเส้นประสาทอะไรพวกนี้นะคะซึ่งก่อให้เกิดปัญหากล้ามเนื้ออื่นๆตามมา
เออ ครับ
ตรงช่วงแขนเหมือนกันนะคะเก้าอี้ควรจะมีที่วางแขนเพื่อที่แขนจะได้วางอยู่ตรงนี้ไม่ควรเอาแขนขึ้นมาวางบนโต๊ะทำอย่างเงี้ยหัวไหล่ค่ะหัวไหล่ทำงานหนักอีกแล้วนั้นแขนต้องอยู่อย่างนี้นะคะแล้วก็เวลาพิมพ์เนี่ยข้อมือต้องไม่วางบนคีย์บอร์ดต้องวางที่โต๊ะแล้วก็พิมพ์ได้
ครับ ครับ อืม อืม ครับ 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 อา
งั้นท่าต่างๆเนี่ยจะต้องเหมาะสมจริงๆแล้วเขายังบอกว่าถ้าเป็นในผู้ใหญ่นะคะโรค
ครับ ครับ
CVS ในผู้ใหญ่เนี่ยที่ว่ากล้ามเนื้อคอก็มีปัญหาด้วยเพราะก้มๆเงยๆบางทีพิมพ์เอกสารก้มเงยเขาบอกว่าต้องหาที่หนีบนะคะเอาเอกสารขึ้นมาหนีบไว้บนจอคอม
ครับ ครับ อืม
แล้วก็มองอย่างเงี้ยมองแล้วก็พิมพ์ได้โดยที่ไม่ต้อง
อ๋อใช้คือเขาเรียกว่าเหลือบสายตาเหลือบตามองเอา
เหลือบใช่ค่ะไม่ต้องแบบกล้ามเนื้ออย่างนี้มากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเกี่ยวข้องเป็นท่านั่งแล้วก็นั่งติดต่อกันอย่างที่บอกค่ะเกิน3ชั่วโมงถือว่าเป็นโรค
ครับ อืม
CVS แล้ว
อืม
Computer Vision Syndrome
อย่างงี้มันต้องคือสมมุติคุณเชอรี่บอกว่า20นาทีพัก15วิ
ค่ะ
อย่างงี้คือ15วินั้นคือ
พักสายตา
เราก็ต้องมีการพักร่างกายไว้ด้วยไหมครับ
ก็อาจจะผ่อนคลายได้นะคะแต่บางที15วิเนี่ยยังไม่ทันเปลี่ยนท่าหรอกค่ะแล้วก็ยิ่งถ้างานยุ่งก็ต้องกลับมาทำงานอีกนะคะอย่างน้อยๆ15วิที่ว่าเนี่ยเป็นการช่วยเรื่องสายตาเท่านั้น
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ไม่ควรทำงานติดต่อกันเกิน3ชั่วโมง
อืม
คือถ้า3ชั่วโมงปุ๊บต้องหยุดเลยค่ะต้องหยุดแล้วก็ลุกออกจากโต๊ะได้เลยไม่ควร
ครับ นานไหมครับต้องหยุดนานไหมครับ
3 ชั่วโมงหยุดเขาบอกโดยเฉลี่ยประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงถ้าทำได้นะคะถ้าทำได้จะดีที่สุดค่ะ
อืม อืมถ้าเป็นผู้ใหญ่นี่ลุกบ่อยๆเดี๋ยวเจ้านายเพ่งเล็งไหมครับ
<laughs> ก็ลุกไปห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นค่ะ
<chuckles> อ๋อลุกไปห้องน้ำ หายไปทีครึ่งชั่วโมงเลย
<laughs>
นะครับงั้นชั่วโมงหนึ่งก็พักสักหน่อยหนึ่งอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะอันนั้นจะดีกว่าค่ะคือพักทุกชั่วโมงจะดีที่สุดค่ะ
อืม ครับคราวนี้นอกจากนั้นเนี่ยครับถ้าอยากจะใช้เทคโนโลยีเนี่ยครับอย่างถูกวิธีเนี่ยครับเขาต้องมีวิธีการทำยังไงบ้างครับคุณเชอรี่
การใช้เทคโนโลยีอย่างถูกวิธีอันนี้จริงๆมันก็เป็นเรื่องของทางจิตวิทยาเหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็คือใช้เท่าที่จำเป็น
อืม
นะคะแล้วก็พยายามใช้วิธีการที่แบบว่าเดิมๆบ้างนะคะเช่นอ่านหนังสือก็อ่านจากกระดาษบ้างเพราะว่าการอ่านจากกระดาษเนี่ยความคมชัดของภาพเนี่ย
ครับ ครับ อืม
มันเหมาะสมกับสายตาที่สุดค่ะ
ครับ
คือสีดำกับสีขาวบนกระดาษเนี่ยมันไม่ตัดกันเกินไปสีสันต่างๆบนกระดาษเนี่ยมันค่อนข้างจะนุ่มนวลกว่าลองเปรียบเทียบกับจอคอมพิวเตอร์ยิ่งชัดเท่าไหร่นะคะสายตาของเรายิ่งต้องทำงานหนักต้องโฟกัสหนักขึ้นจากความคมชัดเพราะฉะนั้นการใช้เทคโนโลยีใช้เท่าที่จำเป็นจะดีกว่าใช้อะไรที่แบบมันที่เขาเรียกว่าพื้นๆบ้างก็ดีนะคะใช้เท่าที่จำเป็นจริงๆค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ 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 คือคอมพิวเตอร์เนี่ยเวลาที่ใช้ก็ต้องบอกว่าแสงเนี่ยเขาออกมาจากตัวหนังสือ
ใช่ค่ะออกมาจากทั้งจอด้วย
ออกมาทั้งจอเลยคืออ่านหนังสือบนจอมันก็ออกมาอย่างนั้นแต่ถ้าใช้กระดาษมันเป็นแสงที่ตกกระทบ
แล้วก็มี ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วมันค่อยสะท้อนมาใช่ค่ะ
แล้วมันสะท้อนเข้ามา แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับมันก็มีกระดาษที่เขาเรียกว่าเป็นกระดาษถนอมสายตาด้วย
ใช่ค่ะตรงนี้แหละค่ะจะดีกว่า
อันนี้
แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าบางที การตั้งคอมพิวเตอร์นะคะ
ครับ
บางคนเข้าใจว่าต้องตั้งตรงที่ที่แสงสว่างจ้าๆยิ่งผิดใหญ่เลยค่ะแสงจากจอก็จ้าอยู่แล้วแสงจากข้างนอกยิ่งจ้าอีกยิ่งทำลายจอตามากขึ้นเพราะฉะนั้นตั้งในที่ที่แสงพอเหมาะ
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
อาจจะใช้โคมไฟตั้งโต๊ะช่วยถ้าเรารู้สึกว่ามันมืดเกินไปนะคะ
ครับ อืม
เรื่องลมก็เหมือนกันนะคะสำคัญมากถ้าเรานั่งอยู่ในที่ที่แบบลมเป่าเข้าตาตลอดเวลา
ครับ ครับ
ก็ยิ่งกระตุ้นให้เกิดอาการ CVS เร็วขึ้นนะคะตาแห้งตาแห้งตาแดง
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อยตาปรับสายตาไม่ได้ก็เป็นอาการเตือนแล้วล่ะว่า
ครับ ครับ
คุณต้องพักแล้ว
ครับคุณเชอรี่ครับอย่างงี้เราต้องทานอาหารอะไรเพื่อช่วยในเรื่องของมันมีไหมครับป้องกันโรค CVS หรือว่าช่วยในเรื่องของดวงตาของเราอะครับ
มีค่ะจริงๆแล้วธรรมชาติของเราช่วยเราไว้เยอะมากเลยนะคะอย่างเคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยให้ทานฟักทองเยอะๆนะคะตอนพอเด็กยุคใหม่ก็กลายเป็นแครอทอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันจะมีพวกสารแคโรทีนอยด์อยู่
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ในอาหารพวกเนี้ยในอาหารกลุ่มพืชผักที่เป็นสีเหลืองเข้มๆเขียวเข้มๆนะคะส้มเข้มๆจะมีแคโรทีนอยด์เยอะแยะเลย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ในประเภทของแคโรทีนอยด์เนี่ยมันจะมีประมาณ300กว่ารายการ
ครับ
คุณการุณเชื่อไหมคะ มีแค่2รายการที่เกี่ยวกับสายตาค่ะ
อะไรบ้างครับคุณเชอรี่ครับ
ก็คือลูทีนกับซีแซนทีนค่ะ
อืม
ซึ่งเราพบว่าถ้าเป็นเด็กยุคใหม่เนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าต้องกินผักขมอบชีสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้าอยากได้ลูทีนที่เพียงพอต่อการถนอมสายตาเนี่ยต้องกินผักขมประมาณ5ชามสลัดจึงจะได้นะคะ
ครับ ครับ 5 ชามสลัดใหญ่ๆที่เป็นโบว์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ
5 ชามสลัด ใช่แล้วค่ะ ต้องกินขนาดนั้นจึงจะได้ลูทีนประมาณ6มิลลิกรัมต่อวันเพื่อบำรุงจอตาถนอมสายตาป้องกันไม่ให้จอตาเสื่อม
โอ้โฮ ครับ อืม ครับ ครับ
ซึ่งในความเป็นจริงไม่มีใครทานได้
อืม
<laughs>
แค่กล่องเดียวอบชีสนี่ก็พอสมควรเหมือนกันนะ
ก็พอสมควรแล้วค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้อะไร
ครับ
เราก็มักจะพูดกันเล่นๆว่าต้องกินเป็นกะละมังจึงจะได้เพียงพอ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่สามารถทานได้เลย แบบสามารถสกัดมาทานได้เลย
ครับ
ดิฉันมั่นใจว่าน่าจะดีกว่าค่ะ
อืม ครับ
และที่สำคัญลูทีนที่ว่าเนี่ยก็อย่าไปกลัวว่ามันจะได้เกินไป เพราะว่าจากธรรมชาติต้อง6ชามสลัดจึงจะได้เพียงพอนะคะ
อืม ครับ
แล้วในน้ำนมคุณแม่เนี่ยก็จะมีลูทีนอยู่แล้ว
ครับ
มีงานวิจัยบอกชัดเจนว่าเด็กเนี่ยจะได้รับการปกป้องจนเขาโตขึ้นในระดับเข้าโรงเรียนเพราะเขาจะได้รับลูทีนจากนมแม่นะคะงั้นยิ่งให้นมแม่นานเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นค่ะก็จะได้รับสะสมไปเรื่อย
ครับ ครับ อืม ครับก็มีอาหารที่ช่วยดูแลเราได้ด้วยนะครับ
ๆได้ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันครู่หนึ่งนะครับคุณเชอรี่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ครับสนับสนุนโดยกิฟฟรีนโนนิครับน้ำลูกยอครับอยากให้ลูกน้อยของคุณมีสุขภาพที่แข็งแรงครับเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับ
ค่ะ